เนี่ย
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นเราใครให้เนี่ย
ผู้การครับ
ผู้การครับ
ผีเสื้อเจ้าของผีเสื้อบอลรุ่ง
อ๋อเจ้าของถือเสื้อเลยนะ
ใช่
โอ้โหหายเหนื่อยยังเนี่ย
ก็งานเนี่ยครับ
หายเหนื่อยนะวันนี้
รุ่งกิจเดี๋ยวแล้ว
มันกดดันยังไงบ้างเนี่ยวันนี้กดดันยังไง
ครับครับ
ก็เรากดดันก่อนที่ว่า
บ้างอ่ะ
เหลือสามวันสุดท้าย
เออ
เป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอ
เอา เหรอ
ก็ฝืนฝืนมันทำหนักเลย
แล้วเราก็ปิดข่าวนะไม่บอกให้ใครรู้
เอาไม่บอกใครรู้เหรอ
ครับ
โอ้โหโปรเตอร์เสี่ยโบ๊ทก็ไม่บอกให้รู้เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้บอก
โอ้คือคือมาชกเลย
ฝืนทำ ครับ
สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์เอาขึ้นชกวันนี้
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกซ้อมมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ก่อนพอก่อนมาก่อนน้ำหนักมาเจ็บคอเป็นทอนซิล
เออ อ๋ออ๋ออุ้ยเป็นหลายอย่างเว้ย
แล้วแล้วยกสี่ถามนิดนึงที่จังหวะทำไมเราไปตั้งรับ
เออ
มันเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตอนนี้ว่าเรา เราต่อยสามยกมาผมว่าผมได้เปรียบเยอะนะ
อ๋อ
อ๋อแล้วยกสี่ก็
ก็เราผมก็เอามาคุมคุมโต้คุมคุมโต้แต่
ครับ
บรรบรรยากาศเขาดีอะนะ
พอไปทำไปทำมา
หมดหมดหมดไหมหมดไหมวันนี้หมดไหม
ใช่ ก็มันก็เหมือนนะครับมันต่อยมวยแบบนี้
มันน่ายอมแพ้มันน่ายอมคนเลยลงมวย
เดินทำมันก็เหนื่อย
ปกติยกสี่ถอยนะแต่แต่ยกห้าเราเดินเราแต่ใจบี้บี้บี้เพราะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นรองหรือไง
แล้ว ครับใช่ใช่ ครับ
ใช่ครับเป็นรองครับประมาณ
รู้เลยใช่ไหม
ครับ
รู้รู้
พี่ตั้มบอกน้องไงอ่ะ
แล้วแล้ว
ก็บอกว่าต้องเดินเดินแล้วต้องขึ้นบนอย่างเดียวนะช้าไม่ได้แล้วมวยมันเป็น
ครับ
เออ
รองมันชิงดำไง
อ๋อใช่ใช่
แล้วลักษณะเราเป็นรองแต่ว่า แต่เราเป็นตัวผู้ไปยกห้า
ใช่ เออ
อ่าก็ก็ดูชนะนะยกสุดท้ายนะผมดูชนะแต่วัดใจกรรมการไงเพราะมวยมันล็อกคู่ขี้อะชูไหนก็ได้
อ้าวก็ชนะชนะชนะ
พี่พี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
หมด
ใช่
ครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้น
เออ
ก็ตอนนั้นก็ผมก็วัดดวงห้าสิบห้าสิบแหละ
ครับไม่ไม่ให้เด็กเดินต่อเลยเหรอ
ก็ไม่ให้แล้ววัดวัดวัดกรรมการกัน
วัดดวงโอ
หมด
เพราะว่าที่ส้ตูลก็วันนั้นก็วัดกรรมการกัน
โอ้โห
แล้วเป็นไงบ้างครับอันนั้น
โอเคไหม
วันนั้นเราไปลองสองหนึ่งที่สตูลต่อยที่บ้าน
เสมอ
เสมอ
อ่าใช่เสมอ
แล้ววันนี้น้องน้องเป็นไงบ้างน้องคิดว่าหมดห้ายกเนี่ยเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเราจะชนะครับ
เรามั่นใจผมว่ามั่นใจเยอะเยอะเหมือนกันว่าผมน่าจะ
อาวุธอะไรครับน้อง
ใช่อาวุธเพราะผมทำแล้วเขายุบมีอาการ
ครับ
รู้เลยใช่ไหม
เขาแค่มาได้แค่ยกสี่ปลายยกเฉยๆที่ผมมันถอยถอย
เราเสียอย่างยกสี่ไปถอยนิดเดียวนะ
ใช่ครับก็ตอนนั้น
อ่าเป็นรองโดนแข้งใช่
อาวุธอาวุธไม่แพ้เลยนะครับ
ไม่แพ้เลยครับ
พี่เขารอบที่แล้วกับรอบเนี้ย อะไรที่ยากกว่าเกม
ก็รอบรอบนี้พี่เขามาดีกว่า
มาดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับ
มาแข่งเลยนะมาแข่งเลยนะ
ยังไงยังไงบ้างสามภาคคิดว่าจะมีภาคสี่ไหม
ได้หมดครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
น้ำหนักไหนดี
ก็น้ำหนักนี้ได้ครับพี่เขาทำไม่ไม่
อืม เบียดทุกครั้งเลยนะ
ครับ
อืม
ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ชนะสองเสมอหนึ่ง
ชนะสอง
เสมอหนึ่งใช่ไหมครับ
เสมอในบ้าน
ตอนนี้เข็มขัดแชมป์มีกี่เส้นเนี่ย
ห้าเส้นครับ
โอ้จำได้ไหมจำไม่ไหวไหมน้อง
ก็มีมีประเทศไทย
เออ
ร้อยสิบแปดแล้ว
ครับ
ละเอียด
ก็ทูร้อยยี่สิบสองแล้วก็มวยรอบซีพีร้อยยี่สิบสอง
เออ เออ
วันนี้ผู้การ
แชมป์ราชดำเนินร้อยสามสิบแล้วก็แชมป์ทูร้อยร้อยสี่สิบ
ตอนนี้ตอนนี้อยากจะมีแชมป์เส้นที่หกไหมเนี่ย
มีได้หมดครับแล้วไม่ไม่แล้วกัน
เหรอ เฮ้ยมีเส้นที่หกนะ
ได้ถ้าผมมาเตอร์
แล้วแล้วคุณพ่อคุณพ่อมาเชียร์ด้วยใช่ไหมรู้สึกว่า
นายคุณพ่อ
มาจากไหนครับ
แล้วน้องครับ
อ๋อนี่คุณพ่อมา
ขับ ขับรถมาจากระนองเลยมาเชียร์ลูก
นั่งนั่งรถมา
นั่งรถมาเหรอ
มามาทั้งหมดกี่คนครับคุณพ่อ
สองคนผมนี่แหละผมก็พามา
มาสองคน
โอ้แล้วน้องอภิรักษ์อ่ะ
อ๋อมากันสามคน
โอ้คุณพ่อเป็นไงบ้างวันนี้ดูลูกชาย
ครับ
มั่นใจยังไงบ้างคุณพ่อวันนี้ มั่นใจไหมบทลูกชายมั่นใจลูกไหม
มั่นใจนะ
มั่นใจพ่อเลยพ่อโอ้มั่นใจชนะแน่นอนนะชนะแน่นอนนะเออ
ครับ อ่า อ่ะ
เลยขึ้นคอกระโยง
ฝาก
เอาเกียรติ
ฝากฝากอะไรทางบ้าน
ยังไงบ้างสี่ไฟต์ชนะไม่แพ้ใครเลย
ฝาก ครับ
ก็ฝาก FC ด้วยครับก็ร่างกายก็เริ่มเริ่มกลับมาเหมือนเดิมครับ
เออ
ก็ นี่สี่ไฟต์หลัง
ฉัน
นี่อยู่กับประจันชัดยังไม่แพ้ครับ
โอ้โหวันนี้
ครับผม
นี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่กู้ชื่อเสียงค่ายนะ
ทำ นะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าว่าเพื่อนร่วมค่ายพลาดมาสองคน
ใช่ครับเพราะมังกรเหล็กก็แพ้ก็
เออ
อ่า ผมประจักษ์ก็แพ้
อ๋อเรากลับมาชนะได้เนาะอ่าอ่าโอเค
ใช่ครับ
ครับผม
เอาพี่ทัศน์
โอเคน้อง
นะขอบคุณ
ฝากฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
น้องหน่อยฝากน้องหน่อยเอาฝากน้องหน่อย
ก็ ก็ขอฝาก FC
เออ